บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ตารางคิวงานเดือนนี้ครับ เดือนกันยามาแล้วครับพี่น้องนะครับ FC เห็นแล้วนะตะลึงนะครับ ขนาดปิดฤดูกาลนะครับ ยังคิวงานเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วเปิดฤดูกาล 1 ตุลาเนี่ยจะขนาดไหนครับพี่น้องนะครับ ป๊าด คิวงานเนี่ยเยอะมากครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เต็มปีรี่ครับพี่น้องนะครับ สำหรับค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ วันที่ 1 ก็คือเมื่อคืนนี้ครับ ฝั่งธนครับ อยู่กรุงเทพฯครับ แล้วก็วันที่ 2 3 4 เนี่ย ซ้อมกลุ่มปิดวงใหญ่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 5 กับวันที่ 6 เนี่ย ไปที่กาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 7 เนี่ย นนทบุรี วันที่ 8 ป๊าด พี่น้องนะครับ รับเชิญขอนแก่นนะครับ วงใหญ่ วันที่ 10 เนี่ย มีสองงานพร้อมครับ วันที่ 10 ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ 11 นี่อยู่ขอนแก่น วันที่ 12 อยู่บึงกาฬ วันที่ 13 สารคาม วันที่ 14 เนี่ย นครราชสีมาครับ วันที่ 15 16 เนี่ย กลุ่มปิดไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็วันที่ 17 ซ้อมกลุ่มปิดวงใหญ่ครับ วันที่ 18 อยู่บึงกาฬนะครับ วันที่ 19 เนี่ย ซ้อมวงใหญ่นะครับ วันที่ 20 อำนาจเจริญ วันที่ 21 สมุทรสาครนะครับ วันที่ 22 นี่ ป๊าด มีสองงานครับพี่น้องนะครับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเขาใหญ่ยกค่ายเลยนะครับ ไปเขาใหญ่ครับ แล้วก็วันที่ 23 เนี่ย เขาใหญ่คือกันครับ วันที่ 24 ซ้อมกลุ่มปิด วันที่ 25 เนี่ย เพชรบูรณ์ครับ วันที่ 26 เนี่ย แก้งคร้อชัยภูมินะครับ วันที่ 27 เนี่ย สองงานครับ อยู่ยโสกับอยู่กรุงเทพฯครับ วันที่ 28 29 เนี่ย ซ้อมกลุ่มปิด วันที่ 30 วันสุดท้ายของสิ้นเดือนอยู่ชลบุรีครับ บ่อวินครับพี่น้อง อ่านหลายมันก็ยาวครับพี่น้องนะครับ มีทุกมื้อโลดครับ ขอบตาดำอีกแล้วนะครับ แต่ที่ FC เป็นประเด็นตะลึงกันก็คือว่า อีกฝั่งน่ะมีไหมนะครับ FC ก็สงสัยนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย คิวงานนี่หนามากครับพี่น้อง แน่นมากครับ ขนาดปิดฤดูกาลนะครับ ทุกท่านนะครับ เหลือเชื่อจริงๆนะครับ บางคนก็บอกว่ายินดีเด้อ บางคนก็บอกว่ารอเด้อนะครับ บางท่านก็บอกว่ารอชม บางคนก็บอกว่าเดือนนี้กาฬสินธุ์สองงานเลยติ ป๊าด แม่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีเพชรบูรณ์อีกงานหนึ่งครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเห็นแล้วก็ตกใจแล้วก็ตะลึงนะครับ ว่าห่วงสุขภาพน้องๆนะครับ ว่าจะดูแลสุขภาพไหวไหม ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นอกจากทำงานหนักแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับ บางคนก็บอกว่าตะลึงเลย ขนาดหยุดฤดูกาลนะ ปิดฤดูกาลเนี่ยยังเยอะขนาดนี้นะครับ FC ก็ชื่นใจครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่คิวงานเยอะขนาดนี้ FC ทั่วประเทศก็จังหวัดใดก็รอชมครับพี่น้องนะครับ ก็เลยเอาข่าวดีข่าวเด่นมาบอกพี่บอกน้องเด้อนะครับ ต่างประเทศก็มีครับ ต้องรอเบิ่งกับพี่น้องนะครับ อย่างที่ลงข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้ว คลิปนี้เว้าหลายก็สิยาวครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ